มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าปูสั่งก้าวข้ามระเบียบ ระเบียบกับชีวิตของคนอะไรสำคัญกว่ากัน เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร แชร์ข่าวของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 ถึงกรณีที่ผู้ว่าสมุทรสาครมีคำสั่งให้ปรับการทำงานศูนย์พักคอย ให้ส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในทันที ไม่จำเป็นต้องรอขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุข เพราะอาจไม่ทันการ โดยที่ผู้ว่าปูนะคะได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า ถ้าระเบียบทำให้ประชาชนต้องตาย เพราะไม่มีที่กักตัว โปรดจงก้าวข้ามระเบียบนั้น แล้วบอกว่าต้องทำเพราะผมเป็นคนสั่งเอง ให้มันรู้ไปว่าระเบียบกับความตายอะไรสำคัญกว่ากัน โดยเนื้อหาของการแชร์ลิงก์นี้นะคะ ระบุว่าคอยไม่ไหว ถ้าทำตามข้อกำหนดศูนย์พักคอย ผู้ว่าปูสั่งโหลดผู้ป่วยเข้า ผู้ว่าปูวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร บอกว่าปรับการทำงานของศูนย์พักคอยในจังหวัดสมุทรสาครใหม่ เนื่องจากผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันมีมาก การปรับการทำงานศูนย์พักคอยครั้งนี้ ผู้ว่าปูบอกว่าจะเริ่มให้โหลดผู้ป่วยเข้าไปรักษาตัวในทันที เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันมีมาก จะให้รอขั้นตอนทุกอย่างของสธ.บางครั้งไม่ทันการ เพราะฉะนั้นจะมอบให้เจ้าหน้าที่ที่คัดกรอง และนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษาก่อน ศูนย์พักคอยหรือว่าศูนย์ที่นำผู้ติดเชื้อมาพักรักษาตามอาการ ต่างจากโรงพยาบาลสนาม เพราะไม่มีแพทย์ แต่ว่าจะใช้กระบวนการคนในชุมชนดูแลกันเอง และจะส่งต่อโรงพยาบาลเมื่อเตียงว่าง และหากรายใดอาการหนักจะรักษาก่อน ทุกวันนี้ขั้นตอนที่เราเองจะนำผู้ติดเชื้อเข้าศูนย์พักคอย มีมาตรการเยอะมาก โดยเฉพาะการนำผู้เข้าศูนย์จะต้องตรวจเอ็กซเรย์ปอด ตามข้อกำหนดของสธ.และอาจจะไม่ทันเวลาสำหรับโรคระบาดที่มีผู้ติดเชื้อมากในแต่ละวัน ถ้ารอขนาดนั้นการที่เราจะแยกโรคออกจากคนคงไม่ทันการ ผู้ว่าปูกล่าวค่ะ ผู้ว่าสมุทรสาครบอกว่าเราจะให้ปรับลดข้อกำหนดของคนที่เข้าศูนย์พักคอย เพื่อแยกผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนแล้วก็ครอบครัวเข้าไปรักษา และจะขอให้ทีมแพทย์ตรวจคัดกรองในศูนย์ อย่างน้อยคนป่วยก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง คนไม่ป่วยก็ไม่ต้องกังวล แล้วก็ถ้าเตียงในโรงพยาบาลมี จึงจะนำเข้ารักษาตามระบบโดยเร็วที่สุดค่ะ สิ่งสำคัญบุคลากรทางการแพทย์ที่สมุทรสาครตอนนี้ทำงานแทบไม่มีวันหยุด และหลายคนก็ติดเชื้อโควิด -19 ภายใต้บุคลากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เราเชื่อว่าคนสมุทรสาครจะร่วมมือกัน เพื่อก้าวผ่านโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ